สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ มาพบกับวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารชั่วโมงที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าชั่วโมงนี้นะคะ เราจะได้เรียนอะไรบ้าง ยังอยู่กับคุณครูเกศศิรินทร์ เปิงคะมางเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถแต่งประโยคคำสั่งนะคะ และประโยคขอร้องได้นะคะ วันนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดนะคะ ภาษาพาทีขึ้นมาเลยนะคะ หยิบขึ้นมาเตรียมเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูคำถามพัฒนาทักษะกระบวนการคิดกันก่อนนะคะ คำถามพัฒนาทักษะกระบวนการคิดข้อที่หนึ่งถามว่า เสียงเด็กๆนะคะอ่ะเสียงดังเพี้ยเพี้ยเกิดจากอะไรนะคะ กิจกรรมพัฒนาทักษะนี้นะคะ นักเรียนไม่ต้องทำนะคะ แต่ให้นักเรียนอ่านออกเสียงแล้วลองช่วยกันตอบซิว่าเสียงดังเพี้ยเพี้ยเกิดจากอะไรนะคะ หนึ่ง เกิดจากเสียงเพื่อนๆโดนตี สอง เสียงกิ่งไม้หัก สาม เสียงหนังยางกระทบง่ามไม้ สี่ เสียงนกที่ถูกหนังยางยิง ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่สามนั่นเองค่ะ คือเสียงที่เกิดจากหนังยางกระทบง่ามไม้นั่นเอง ต่อไปเรามาดูคำถามข้อที่สองค่ะ คำถามข้อที่สองถามว่า ชมรมมาเข้าค่ายณสถานที่ใด ในเนื้อเรื่องมีชื่อสถานที่อยู่หนึ่งสถานที่นะคะ คุ้นๆบ้างไหมเอ่ย ข้อที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว สอง อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม สาม อุทยานแห่งชาติทุ่งใหญ่ สี่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบข้อที่สี่ค่ะ ต่อไปเป็นคำถามข้อที่สามข้อสุดท้ายนะคะ ถามว่า เด็กๆขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการใดนะคะ เด็กๆขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการใด ถ้าเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชต่างๆนะคะ มันมีหลากหลายวิธีเลย แต่ในเนื้อเรื่องนี้นะคะ เขาบอกไว้แค่วิธีเดียวนะคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ย หนึ่ง นำต้นที่มีการปักชำไว้ไปปลูก สอง นำเมล็ดของพืชไปปลูกที่ต้นน้ำลำธาร สาม นำดินเหนียวห่อเมล็ดพันธุ์แล้วใช้หนังสติ๊กยิง สี่ นำต้นไม้จากอุทยานไปปลูกตามทาง ข้อนี้ตอบข้อที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูที่หน้าจอ คุณครูสรุปมาให้แล้วนะคะว่าประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งจะมีคำว่าจง อย่าต้องห้ามอยู่ในประโยคนั้นนะคะ ถ้านักเจอถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้อยู่ในประโยคนะคะ ให้สันนิษฐานเลยว่ามันคือประโยคคำสั่งนั่นเอง ต่อไปเป็นประโยคขอร้องนะคะ ประโยคขอร้องมีคำว่า ประโยคขอร้องนะคะจะมีคำว่าโปรดกรุณาช่วยวานขออยู่หน้าประโยคเลยนะคะ ถ้านักเรียนเจอประโยคเหล่านี้นะคะ มันคือประโยคขอร้องนั่นเอง ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาหน้าที่เปิดหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองและหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะคะ ข้อที่สี่หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามเนี่ยไม่ต้องทำนะคะ คุณครูมีแนวคำตอบให้แล้วนะคะ เรามาดูกันเลย เขาบอกว่าประโยคคำสั่งนะคะ ในโจทย์นั้นให้นักเรียนแต่งประโยคคำสั่งและประโยคขอร้องนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้แล้วประโยคคำสั่งก็คือนักเรียนทุกคนต้องทิ้งขยะให้ลงถัง นักเรียนทุกคนต้องทิ้งขยะให้ลงถัง เราจะทำให้เป็นประโยคขอร้องได้อย่างไร โดยการเติมคำว่าขอเข้าไปข้างหน้าค่ะนะคะ เติมคำว่าขอเข้าไป นั่นก็คือขอให้นักเรียนทิ้งขยะให้ลงถังนั่นเอง ต่อไปนะคะ เข้าแถวให้เป็นระเบียบนะคะ อันนี้คือประโยคคำสั่งนะ เข้าแถวให้เป็นระเบียบ เราจะทำให้เป็นประโยคขอร้องนั่นก็คือกรุณาเข้าแถวให้เป็นระเบียบ ประโยคคำสั่งจะมีความเด็ดขาดมากกว่านะคะ แต่ประโยคขอร้องจะเป็นประโยคที่นุ่มนวลลงมานิดนึงนะคะ ต่อไป เขาบอกว่าห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ประโยคขอร้องนะคะ บอกว่าโปรดอย่าเดินออกนอกเส้นทางนะคะ ต่อไป ประโยคเขาบอกว่าเธอจงทำงานที่ครูสั่งให้เสร็จนะคะ เธอจงทำงานที่ครูสั่งให้เสร็จ เราจะทำให้เป็นประโยคขอร้องให้นุ่มนวลลงมานั่นก็คือ กรุณาทำงานให้เสร็จนะคะ ต่อไป ประโยคที่ว่าห้ามเดินลัดสนาม เห็นไหมคะ มีคำว่าห้ามอยู่นะคะ ทำให้เป็นประโยคขอร้องนั่นก็คือ กรุณาอย่าเดินลัดสนามนะคะ ต่อไป ห้ามข้ามถนนบริเวณนี้ ห้ามข้ามถนนบริเวณนี้ ทำให้เป็นประโยคขอร้องนั่นก็คือ กรุณาข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะ ต่อไปนะคะ อย่าจอดรถขวางทางเข้าออก เห็นคำว่าอย่าใช่ไหมคะ ทำให้เป็นประโยคขอร้องนั่นก็คือกรุณาเติมคำว่ากรุณาเข้าไป กรุณาอย่าจอดรถขวางทางเข้าออกนะคะ ต่อไปห้ามสูบบุหรี่บริเวณนี้ ประโยคขอร้องนั่นก็คือกรุณาอย่าสูบบุหรี่บริเวณนี้นะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างให้ในคลิป ลงไปเติมในแบบฝึกหัดของตนเองได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปเพิ่มลงในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ